กรี๊ดหล่อเวอร์ ยลโฉมหน้าครูสอนวิ่งคนแรกของแอนทองประสม อีกหนึ่งนางเอกสาวสู่ผู้จัดมากความสามารถที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานมากมายอย่างแอนทองประสม ที่ตอนนี้เธอนั้น comeback รับงานละครในรอบ ห้า ปี ประกบพระเอกรุ่นน้องอย่างเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข ในละครกระหลัดรัก ล่าสุดสาวแอนโพสต์ภาพคู่หนุ่มเจมส์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมเผยว่านางเป็นครูสอนวิ่งคนแรกของแอน เคยปรับท่าวิ่ง และปรับทัศนคติในการวิ่งที่ถูกต้องให้ ปกติแอนจะเชื่อฟังและว่าง่ายมาก แต่โปรแกรมการสอนวิ่งวันนี้สู้ไม่ไหวจริงๆ ให้คนอย่างเรามาวิ่งแข่งกับยีราฟบ้าหรือเปล่า งานนี้หนุ่มเจมส์ก็เจอแฟนคลับเข้ามาแซวไปเลยสิคะ ที่ไปแกล้งพี่แอนแบบนี้เนี่ย แต่ว่าไปก็มีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมากเลยนะคะ